ปรากฏว่าผู้เช่าท่านนี้ครับเขาก็มาจากต่างจังหวัดนะครับอาจจะประสบปัญหาภัยเศรษฐกิจทำให้เขาก็ไม่จ่ายค่าเช่าค้างช้าก็เลยเป็นการเจรจาย้ายออกสำหรับเคสนี้นะครับเป็นคอนโดที่ภัทบริหารเป็นสัญญาที่สองเอ่ออยู่ซอยอินทามระสิบสี่นะครับคอนโดชื่อเมโทรลักษ์พหลโยธินอยากจะเล่าให้ฟังว่าคอนโดนี้มาด้วยสภาพคล้ายๆกับที่อื่นก็คือว่าเจ้าของอยู่เองแล้วก็ย้ายออกไปไม่ได้ใช้งานมา สองถึงสาม ปีนะครับของเก่าเกิดอะไรไม่ได้เคลียร์เลยนะครับเราก็เริ่มจากการที่เราเข้ามาเคลียร์ก่อนทำความสะอาดนะครับอาจจะตกแต่งอะไรเล็กน้อยนะครับแล้วก็เริ่มประกาศหาผู้เช่าอันนี้งบประมาณก็แทบไม่ได้ใช้เลยส่วนใหญ่ของตกแต่งแล้วก็เป็นการสำรองให้หลังจากปล่อยปล่อยไปก็ไม่เกินน่าจะประมาณยี่สิบวันก็มีผู้เช่าเข้ามาจองทำสัญญา อะไรปกติเราก็ทำสัญญาส่งเอกสารทำบัญชีอะไรเรียบร้อยให้เจ้าของปรากฏว่าผู้เช่าท่านนี้ครับเขาก็มาจากต่างจังหวัดนะครับไม่พอใจกับห้องอยู่หลายๆส่วนด้วยความที่ห้องมันก็ยังพอมีตำหนิเนื่องจากเราไม่ได้รีโนเวทมากนะครับเสร็จแล้วก็อยู่ไปได้ประมาณ สามถึงสี่ เดือนอาจจะประสบปัญหาภัยเศรษฐกิจนะครับทำให้เขาก็ไม่จ่ายค่าเช่าค้างช้านะครับอยู่เดือนนึงแล้วเราก็ตามจนได้นะครับแล้วพอเดือนถัดไปก็ไม่ไหวจริงๆก็คือตามไป สาม สี่ ห้า วันก็ไม่จ่ายก็เลยเป็นการเจรจาย้ายออกมีทิ้งค่าบุหรี่เรื่องอะไรเงี้ยไว้ด้วยนะครับมันก็สุดวิสัยที่เรา control ไม่ได้แต่ปกติสัญญาเราก็จะห้ามไว้อยู่แล้วนะครับซึ่งก็สุดท้ายแล้วก็ไปปรับเขาไปริบเงินประกันเขาแล้วก็ทำการรับผิดชอบ renovate ให้กับเจ้าของโดยที่งบประมาณอยู่ก็ที่ไม่เกินเงินประกันด้วยซ้ำก็เดี๋ยวจะได้เห็นรูปด้านข้างนี้นะครับว่าปัจจุบันนี้มันก็น่าจะสวยกว่าเก่าพอสมควรนะครับแล้วตอนนี้ก็มีผู้เช่าใหม่ที่เราหาเข้ามาหลังจากนั้นอีกประมาณก็ไม่น่าจะเกินสิบห้าวันนะครับก็เป็นต่างชาตินะครับรอบนี้เป็นนักเรียนต่างชาติแล้วก็พ่อจ่ายให้แต่ค่าเช่าล่วงหน้ารวมทั้งเศษค่าเช่าไม่เต็มเดือนอะไรเงี้ยพอสมควรนะครับตอนนี้ก็อยู่มาเดือนที่น่าจะเข้าเดือนที่สามแล้วก็อยากจะแชร์ให้ฟังเฉยว่าท่านเจ้าของเนี่ยเจอกับเราแค่ครั้งเดียวนะครับก็คือครั้งที่ทำสัญญาแล้วหลังจากนั้นทุกปัญหาทุกกระบวนการที่เราเล่ามาเนี่ยก็คือเราจัดการให้หมดเลยปัจจุบันก็ยังมีโอนให้เจ้าของทุกๆเดือนวันนี้วันที่แปดกรกฎาคมก็ห้าก็เพิ่งโอนไปการตลาดของห้องนี้นะครับก็คือจะทำหลักๆอยู่สองอย่างหนึ่งก็คือทำโพสต์ประกาศแล้วก็หนึ่งทำห้องให้สวยก่อนถ่ายรูปให้สวยแล้วก็ทำการโพสต์ประกาศแล้วก็มีการตัดต่อคลิปวิดีโอทั้งนำชมห้องแล้วก็เป็นคลิปวิดีโอที่แนะนำทำเลตัวทรัพย์ให้กับคนนอกนะครับซึ่งทุกคลิปเนี่ยเราก็มีการยิงโฆษณาจ่ายตังค์นะครับเพื่อดึงหาลูกค้าเข้ามาให้ได้รวดเร็ว ยังไงเดี๋ยวแนบหลักฐานให้ดูเป็น case study กันครับ